ผมอยากให้คุณผู้ชมดูผมจะไม่พูดเองช่องแปดทำทุกอย่างไม่มีอคตินะครับ ประวัติการศึกษาหลวงพ่อซึ่งวัดพระบาทน้ำพุเอาขึ้นมาโชว์กับสังคมและผมย้ำว่าทั้งหมดผมยังรอฟังหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อพูดบ้างก็ดีนะครับ
ค่ะ
ประวัติการศึกษาครับทีมงาน ต้องเป็นหน้าการศึกษาที่สั่งให้ตีกรอบมาตอนที่ประชุม เอาตัวนั้นขึ้นมาอ่ะขึ้นมาเลยจ้ะ คุณผู้ชมครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้ฮะ คือวันนี้ ประวัติการศึกษาผมจะอ่านให้ฟังนะตัวมันอาจจะเล็กหน่อยและคุณผู้ชมดูนะฮะแป๊บหนึ่งนะค้างไว้ไม่เป็นไรจบประถมศึกษาโรงเรียนนันทวิทยาลัยอำเภอเมืองขอนแก่น ใช่ไหมอ่าเห็นนะฮะบนสุดตัวเล็กนี่ผมอิงจากวัดนะครับผมอิงจากวัด ต่อมาปีสองห้าหนึ่งหกจบมัธยมโรงเรียนเทพศิรินทร์กทมผมอิงจากวัดนะครับ
ค่ะ
สองห้าหนึ่งเก้าปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมศาสตร์ม.เกษตร ผมอิงจากวัดนะครับ สองห้าสองสองปริญญาโทสาขาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย ผมอิงจากวัดนะครับ ผมเอาแค่สี่บรรทัดนี้ก่อน
อืม
และเพื่อความเป็นธรรมกับหลวงพ่อจริงๆเมื่อจะตรวจสอบอยากรู้ว่าหลวงพ่อเรียนที่ไหนเท็จจริงประการใดมีชื่อมาว่าหลวงพ่อเนี่ยมีสองชื่อด้วยกันนะครับ ทีมงานขึ้นเพจนามเดิมหลวงพ่อเอาเพจนามเดิมก่อนนะทีมงานอย่าอย่าผิดนะอันนี้สำคัญนะเออเอาเพจนามเดิมก่อนนะเดี๋ยวมันขึ้นอย่างอื่นมาเดี๋ยวตกใจเนี่ยนะฮะ อ่านี่นี่อันนี้ คุณผู้ชมครับเพื่อความเป็นธรรมกับหลวงพ่อและเหล่าบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อทั้งหมดนี่คือสองชื่อที่ผมทราบ
ค่ะ
และมีมากกว่านี้แต่ผมจะยังไม่พูดออกอากาศจนกว่าหลวงพ่อท่านจะพูดครับ ชื่อเดิมหลวงพ่อคืออลงกตพลมุก
ค่ะ
กับอีกชื่อหนึ่งก็คือเกรียงไกรเพชรแก้ว ด้วยความเคารพไหว้ก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่เคารพนับถือพระไม่จริงครับ แต่บางอย่างจะยังไม่เปิดครับแต่บอกกับคนไทยว่ามีสองชื่อนี้ ช้าๆนะครับค้างเอาไว้ก่อนทีมงานให้พี่ได้หาเรื่องก่อน ล่าสุด ผมลองมองไปที่ขอนแก่นคือบรรทัดแรกขอจอประวัติขึ้นอีกทีหนึ่งจ้ะ บรรทัดที่หนึ่งคือขอนแก่นปรากฏว่าเราก็ตามไปที่ขอนแก่นแต่ปรากฏว่าโรงเรียนนี้เนี่ย คือมันไม่ใช่นันทวิทยาลัยแต่มันเป็นแก่นนครวิทยาลัย
ค่ะ
ในแก่นนครวิทยาลัยยืนยันว่าหลวงพ่อเรียนจริง
ใช่ค่ะ
อ่ะเรียนจริงนะฮะอ่ะตัดภาพไปที่แก่นนครวิทยาลัยได้เลยจากที่ขอนแก่น ขอนแก่นวิทยาลัยเนี่ยแหละถูกป่ะเม
ค่ะแก่นนคร
เออ ประเด็นคือวันนี้เราตามไปที่โรงเรียนปรากฏว่าโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยอยู่ที่ขอนแก่นคุณพานุเดชาภวพินิจรองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ปรากฏว่ายืนยันว่าหลวงพ่อเรียนจริง
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือมัธยมถูกไหมฮะ
ค่ะ
หลวงพ่อเรียนก็คือเจ้าคุณอลงกตสำเร็จการศึกษารุ่นที่ปีอะไรเนี่ยรุ่นที่ปีแปดเมื่อ สองห้าหนึ่งหนึ่งอ่าถ้าเทียบกับประวัติหลวงพ่อสองห้าหนึ่งหนึ่งจบจากขอนแก่นอ่ามีจริงมีจริงและเจ้าคุณอลงกตเคยมาวางศิลาฤกษ์อาคารเรียน หกสิบ ที่แก่นนครวิทยาลัย หลวงพ่ออลงกตเป็นคนมีเมตตา และปกติโรงเรียนจะนิมนต์ท่านช่วงวันเกิดโรงเรียนปีละครั้งวันที่สิบหกกันยาของทุกปีหรืออาจจะปีละสองครั้งโรงเรียนเองได้รับการช่วยเหลือจากหลวงพ่ออันนี้เพื่อความเป็นธรรม
ค่ะ
บรรทัดที่หนึ่งที่ขอนแก่นมัธยมสองห้าหนึ่งหนึ่งตรงกันที่โรงเรียนนี้ฟังเสียงโรงเรียนชี้แจงก่อนครับ
ทราบนะครับว่าท่านเคยเรียนที่นี่แล้วก็เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่แปดครับ
อืม ตั้งแต่รู้จักท่านมาเนี่ย ท่านเป็นคนยังไงครับ เล่า
ก็คงจะเหมือนกับทุกคนที่ที่ที่ได้สัมผัสกับท่านก็คือท่านเป็นผู้ที่มีเมตตานะครับ
อืม
ใบหน้าท่านก็จะยิ้มแย้มมีเมตตาถ้าถ้าเราได้ได้อยู่ใกล้สัมผัสเราก็จะได้รับความอบอุ่นไปด้วยครับ
อืม อืม ท่านมาโรงเรียนแก่นนครนี้บ่อยแค่ไหน
ปกติก็จะเป็นช่วงวันเกิดโรงเรียนที่ครบรอบโรงเรียน สิบหก กันยานะครับแต่ก็อาจจะเป็นปีเว้นปีบ้างหรือบางปีก็อาจจะมามามาติดกันบ้างก็เฉลี่ยก็คืออาจจะเป็นปีละครั้งครับ
อืม
หรืออาจจะเป็นสองปีละครั้งหนึ่งครับ
อืม เอ่อ อะไรที่ท่านมาสร้างมาทำให้โรงเรียนแก่นนครให้เราเป็นแบบที่น่าจดจำ
อืมจะเป็นลักษณะของการการสร้างที่โรงเรียนให้จะเป็นของสมาคมครูผู้ปกครองนักเรียน
อืม
สมาคมนักเรียนเก่ามากกว่าแต่ว่าท่านเป็นหนึ่งในศิษย์เก่า
อืม
ที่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 นำเรียนนะครับศิษย์เก่าหรือว่าครูเก่าก็จะมองว่าท่านก็คือเป็นศูนย์รวมใจมากกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าท่านจะมาสร้างมามอบเลยไม่มีครับ
อืม ก็คือใน ใน ในนามท่านคนเดียวจะไม่มีในนามศิษย์เก่ามากกว่าใช่ไหม
เป็นเป็น ใช่ครับ เป็นเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในองคาพยพ
อา
อ่าองค์กรศิษย์เก่าที่ที่กลับเข้ามาครับ
อืม
อันนี้ยืนยันว่าเรียนจริงแต่อีกอันหนึ่งที่มีปัญหาอ่ะกลับไปที่ประวัติเต็มจอจากทีมงานกลับไปที่ประวัติเต็มจอคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมวันนี้มันมีสองชื่อถูกไหมอลงกตพลมุกกับเกรียงไกรเพชรแก้วบรรทัดที่สองคุณผู้ชมมองตามคือเทพศิรินทร์กรุงเทพบรรทัดที่สองนะสองห้าหนึ่งหกผมย้ำจากเว็บพระบาทน้ำพุจะเคลื่อนจะคล้อยจะย้ายจะเปลี่ยนหลวงพ่อท่านมีสิทธิ์จะอธิบายต่อเราไปเทพศิรินทร์ฮะ
ค่ะ
ภาพเทพศิรินทร์ทีมงานเปิดอินเสิร์ตโรงเรียนก็ได้อ่ะดูนะฮะเทพศิรินทร์เพราะเมื่อกี้เนี่ยระดับมัธยม
ค่ะ
มันมีที่ขอนแก่นเราไปเทพศิรินทร์คุณผู้ชมครับ ผมจะไม่เปิดภาพพวกนี้ออกมาเพราะเราคุยกับโรงเรียนแล้วว่าเราจะไม่เปิด
ค่ะ
แต่ผมจะเปิดเป็นข้อมูลว่าด้วยความเคารพหลวงพ่อ ที่เทพศิรินทร์ถ้าไปหาข้อมูลอลงกตพลมุกกับเกรียงไกรเพชรแก้ว ไม่มีประวัติครับเมครับ
ค่ะ
ไม่มีประวัตินะครับ ยังรอหลวงพ่อชี้แจงอยู่เหมือนเดิมว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ
ไม่มีประวัตินะครับที่เทพศิรินทร์ และทีมข่าวช่องแปดไปต่อที่ม.เกษตรครับคุณผู้ชมมองบรรทัดสามที่ตีกรอบนะครับและขวามือลองเปลี่ยนอินเสิร์ตไปที่เกษตรบางเขนสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ในใบของวัดบอกว่าสองห้าหนึ่งเก้าปริญญาตรีหลวงพ่อจบสาขาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ช่องแปดตามไปที่นี่ แล้วเราเองก็ได้ตรวจสอบบางอย่าง ปรากฏว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้ตำรวจได้มีการมาตรวจสอบแล้ว
อืม
ได้มาตรวจสอบแล้วครับแล้วก็ค้นทะเบียนประวัตินักศึกษา ไม่เจอประวัติของคนที่ชื่ออลงกตพลมุกและเกรียงไกรเพชรแก้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรายังรอฟังหลวงพ่ออยู่ผมบอกก่อนเลยอันนี้คือจากในมุมของเกษตรและในมุมอีกท่านหนึ่งซึ่งไปช่วยตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งเพื่อความสบายใจให้หลวงพ่อรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ครับท่านเป็นนักวิชาการสาขาเคมี
ค่ะ
และเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคมม.เกษตร อาจารย์ออสตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วครับว่าวิศวะที่เกษตรศาสตร์ข้อเท็จจริงมีชื่อบัญชีนิสิตหลวงพ่อหรือไม่ ยืนยันว่าไม่พบชื่อของหลวงพ่ออลงกต ว่าจบการศึกษาที่นี่ไม่พบประวัติการเรียนที่นี่โดยการค้นหาในทุกระบบชื่ออลงกตพลมุกไม่พบข้อมูลรวมถึงชื่อเก่าเกรียงไกรเพชรแก้วตรวจสอบก็ไม่พบข้อมูลประวัติการศึกษาที่นี่ ขณะเดียวกันบรรทัดที่สี่คุณผู้ชมเห็นบรรทัดซ้ายมือใช่ไหมครับ บรรทัดที่สี่ซ้ายมือที่บอกว่าจบจากเมืองนอกวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย อาจารย์ออสมีเพื่อนอยู่ที่นั่นครับ อาจารย์ออสบอกว่าเท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยปีสองสองปริญญาโทสาขาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียผมเป็นหนึ่งในนักศึกษาที่เรียนออสเตรเลียเบื้องต้นผมให้เพื่อนสนิทลองไปตรวจสอบแจ้งว่าพศนั้นมหาวิทยาลัยยังไม่มีหลักสูตรปริญญาโทของคณะวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลเพิ่งมามีในช่วงปีหลังๆด้วยซ้ำจากประวัติของพระอลงกตกับแจ้งว่าจบที่นี่ซึ่งทุกอย่างไม่สอดคล้องกันและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างไรต้องรอให้ทางมหาวิทยาลัยออกหนังสือหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ในการชี้แจง ทั้งหมดนี้ผมถึงบอกว่าเรารอฟังหลวงพ่ออลงกตด้วยแต่นี่คือ ทางด้านอาจารย์ออสท่านเป็นผู้ช่วยอธิการอยู่ม.เกษตรและเช็คแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ร่วมรุ่นก็แสดงตนในประวัติก็บอกว่าจบ วิศวะม.เกษตรศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะฮะก็ลองค้นดูก็ไม่เจอนะอลงกตอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับแต่มีเพื่อนโรงเรียนเขา บอกว่า เขาเรียนที่แก่นนครวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มศ สองทับเจ็ด นะครับ ความจริงแล้วเขาไม่ได้ชื่ออลงกตเขาชื่อเกรียงไกรเพชรแก้วไม่ว่าตำรวจจะค้นฐานอะไรจากชื่อเนี่ยถ้าไม่เอาเลขบัตรประชาชนนะก็จะไม่รู้เลยว่ามีการใช้ชื่ออะไรกันแน่หรือเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะครับแต่ถ้าใครเป็นศิษย์เก่าขอนแก่นแก่นนครวินะฮะโรงเรียนโรงเรียนแก่นนครเนี่ยเกรียงไกรเพชรแก้ว นะถ้าใครเป็นเพื่อนร่วมรุ่นก็แสดงตนหน่อยนะครับว่า หลวงพ่ออลงกตเนี่ยเรียนห้องเดียวกับท่านหรือไม่มศสองทับเจ็ด เพราะว่าประวัติดูแล้วลึกลับอ่ะเพราะว่าถ้าจบมศสองนะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมาจบวิศวะมเกษตรปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ยังไงเนี่ยเนี่ยแปลกมาก
ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งแล้วนะเขาบอกว่าการศึกษาของท่านเนี่ยจบปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และปีและที่สำคัญนะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไปจบ ปริญญาโทวิศวะเครื่องกลนะครับที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย ซึ่ง เอ เอ็น ยู เนี่ยอยู่ที่เมืองแคนเบอร์ราพอดีอาจารย์น็อตมีโอกาสไปเรียนไปเรียนที่ออสเตรเลียด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยไล่เช็คดูเอ๊ะ เอ เอ็น ยู เนี่ยคณะวิศวะเขาก่อตั้งปี หนึ่งเก้า เก้าสาม นะถ้าดูปีที่หลวงพ่อจบเนี่ย ก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มัน เป็นปีคริสต์ศักราชก็มันไม่ใช่อ่ะแล้วก็คณะวิศวะก็ยังไม่เกิดเขาเรียก Faculty of Engineering นะครับ
ค่ะ
และปัจจุบันถ้าเราไปค้นที่ Australian National University หรือ เอ เอ็น ยู เนี่ย นะฮะสาขานี้ก็ไม่มีนะฮะ
อืม
เป็นเป็นสาขาที่บอกว่าเป็นเครื่องกลตรงๆไม่มีตอนนี้อาจารย์น็อตก็ขอศิษย์เก่า เอ เอ็น ยู มาช่วย confirm หน่อยว่ามีเพื่อนร่วมรุ่นที่ชื่อเกรียงไกรหรืออลงกตหรืออะไรหรือไม่นะครับ
นี่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อความเป็นธรรมกับหลวงพ่อเผื่อหลวงพ่อเปลี่ยนชื่ออีก
อืม ค่ะ
จะได้เอามาเทียบกันใหม่
อืม
เพราะตอนนี้ทำมา ขออภัยเกษตรศาสตร์ก็ไม่เจออาจารย์ออสท่านอ้างแล้วก็ที่โทรที่ออสเตรเลียเพื่อนท่านไปเช็คที่นั่นก็ไม่เจอชื่อหลวงพ่ออีกคุณผู้ชมกลับไปที่บรรทัดหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้น่าสนใจเมื่อกี้บรรทัดหนึ่ง
ค่ะใช่ ค่ะ
สอง ห้า หนึ่ง หนึ่งคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมตัวมันเล็กนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะบอกว่าหลวงพ่อจบประถมโรงเรียนนันทวิทยาลัย
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นดูบรรทัดแรกนะฮะสองห้าหนึ่งหนึ่งและ ปรากฏว่าเมื่อกี้นี้โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยอ่ะเปิดบรรยากาศแก่นนครหน่อย
เมื่อกี้
ในประวัติหลวงพ่อสองห้าหนึ่งหนึ่งจบประถมโรงเรียนนันทวิทยาลัย สองห้าหนึ่งหนึ่งแก่นนครก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งหลวงพ่อจบจริงแต่หลวงพ่อจบ
ค่ะ จบมัธยมค่ะ
มัธยม เอ้า
เป็นมศสมัยนั้นเขาใช้มศสองทับเจ็ด
เดี๋ยวก่อนนะ ในประวัติหลวงพ่อหนึ่งหนึ่งจบโรงเรียนประถม แต่ปรากฏว่าของจริงหนึ่งหนึ่งเนี่ยท่านมาจบแก่นนครเป็นมัธยมแล้ว
ใช่ค่ะเป็นมศสองทับเจ็ด
เอ้า พศเริ่มมีปัญหาอีก
ใช่
ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครอะไรยังไงและผมก็ย้ำอยู่ที่หลวงพ่อแล้วล่ะครับ
อืม
และกระทรวงศึกษาครับ ท่านจะต้องเข้ามาอธิบายกับสังคมด้วยไหมกับทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งม.เกษตรก็ยันแล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียอาจารย์ออสท่านก็ให้เพื่อนตรวจสอบ
ออสเตรเลีย
แต่ทั้งหมดหลวงพ่ออาจจะมีชื่ออื่นอีกหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เรายังรอคำตอบจากหลวงพ่ออลงกตนะครับ แม้วันนี้จะยังไม่เจอตัวท่านด้วยความเคารพท่านจริงๆทั้งหมดถ้าท่านแจ้งได้ท่านจะบริสุทธิ์ผุดผ่องถูกไหม
ค่ะ